แปลงเตยหอมกว่า 10 ไร่ที่เห็นนี้ แต่เดิมคือพื้นที่ปลูกข้าว แต่ด้วยปัญหาราคาข้าวตกต่ำและพื้นที่ขาดแคลนน้ำไม่สามารถทำนาปรังได้ทำให้เกษตรกรในจังหวัดสุพรรณบุรีอย่างลุงโพภูคัง ตัดสินใจปรับพื้นที่นามาปลูกเตยหอมแทน ลุงโพบอกว่ายึดอาชีพปลูกเตยหอมมานานกว่า 10 ปีแล้ว โดยทดลองปลูกเตยหอมควบคู่กับการทำนาข้าว ซึ่งเมื่อเปรียบเทียบกันแล้ว ปลูกเตยหอมคุ้มค่ากว่ามาก ทั้งในเรื่องของการลงทุน รายได้ และการใช้น้ำที่น้อยกว่าถึงครึ่งต่อครึ่ง สาเหตุที่ลุงโพเลือกปลูกเตยหอมนั้น เนื่องจากเตยหอมเป็นพืชที่สามารถใช้งานได้สารพัดประโยชน์ เป็นได้ทั้งอาหารและสมุนไพรแปรรูปส่งออกไปยังต่างประเทศ ที่สำคัญจากการศึกษาตลาด ยังพบว่าเตยหอมเป็นที่ต้องการของตลาดอย่างมาก
เตยมันก็เป็นทางเลือกที่ดีนะมันเป็นรายได้ที่ ไม่ธรรมดา ที่ลุงมองว่าถ้าทำนาแล้วก็ไม่ไหว สมัยนี้ก็เรื่องน้ำเรื่องท่าก็เห็นอยู่แล้วว่ามันเขาก็ไม่อยากให้เราทำนาเพราะใช้น้ำมากนะพอทำเตยเนี่ยมันใช้น้ำน้อยแล้วก็ มันสบายอ่ะมันไม่ต้องไปเหนื่อยมากเหมือนทำนารายได้มันก็มากกว่าลุงถึงได้หันมาทำเตยเนี่ย
ในส่วนของการปลูกเตยหอมนั้นก็ไม่ยาก ไม่ว่าเกษตรกรมือใหม่หรือมือเก่า ก็สามารถทำได้ เพียงแค่รู้หลักการบริหารจัดการน้ำในพื้นที่ให้ดี ก็ไม่มีปัญหาสำหรับการเตรียมแปลง หากเป็นพื้นที่นาเดิม ต้องมีการปรับพื้นที่ให้เสมอกันก่อน รวมทั้งต้องทำคันดินสำหรับเป็นทางเดินระหว่างแปลง เพื่อให้ง่ายต่อการดูแลลุงโพยังแนะนำอีกว่าธรรมชาติของเตยหอมเป็นพืชที่ไม่ชอบแดดจัด ดังนั้นการใช้ตะข่ายพรางแสงโดยทำเป็นโรงเรือน จะทำให้เตยหอมเจริญเติบโตได้ดี ในส่วนของการให้น้ำนั้น ต้องบอกว่าปลูกเตยหอมประหยัดน้ำมาก เพียงแค่มีน้ำอยู่ในแปลงปลูก 5-10 เซนติเมตร หรือน้ำไม่เกิน 1 ฝ่ามือ เตยหอมก็งามแล้ว หรือหากในช่วงที่ปลูกไม่ค่อยมีน้ำ เตยหอมยังสามารถขาดน้ำได้ถึง 15 วันเลยทีเดียว
ใช้น้ำน้อยมากพูดง่ายๆก็ทำไร่เตยทำนาน้อยมากไม่ถึงกับแบบเดือดร้อนอ่ะพูดง่ายถ้าไม่มีน้ำเลยแล้วก็มีบ่อเราไว้เพื่อเอาเข้าเตยใช้น้ำไม่มากหรอก เพราะน้ำมากมันก็ไม่ดีเราก็รู้อยู่แล้วว่าเตยใช้น้ำเป็นคืบเดียวไม่โต
ในส่วนของการปลูกจะใช้ต้นพันธุ์ที่มีรากปักลงไปในแปลง เช่นเดียวกับการดำนา โดยระยะห่างระหว่างต้นละแถว จะห่างกันประมาณ 40-45 เซนติเมตร ดูแลใส่ปุ๋ย 3 เดือน 2 ครั้ง หลังจากนั้นก็สามารถเริ่มตัดใบจำหน่ายได้สำหรับการลงทุนปลูกเตยหอม 1 ไร่จะอยู่ที่ 50,000 บาท โดยสามารถเก็บผลผลิตได้ 5,000 กิโลกรัม ราคาเฉลี่ยอยู่ที่กิโลกรัมละ 12 บาท ซึ่งหากคำนวณดูแล้ว ทุกๆ 3 เดือน ลุงโพจะมีรายได้เข้ามาในครอบครัวไม่ต่ำกว่า 60,000 บาท หรือแต่ละปีเตยหอมสร้างรายได้ให้ลุงโพหลายแสนบาทเลยทีเดียว ลุงโพบอกอีกว่าปลูกเตยหอมไม่ต้องกังวลเรื่องราคาเหมือนกับปลูกข้าว โดยราคาเตยหอมหากต่ำสุดจะอยู่ที่กิโลกรัมละ 5 บาท แต่ถึงอย่างนั้นเกษตรกรก็ยังไม่ขาดทุน แต่อาจจะมีกำไรน้อยหน่อยแต่ก็พออยู่ได้ เตยหอมนับว่าเป็นอีกหนึ่งตัวเลือกของพืชใช้น้ำน้อย ซึ่งมีการพิสูจน์แล้วว่าสามารถสร้างรายได้ให้กับเกษตรกรในช่วงหน้าแล้งได้ดีกว่าการปลูกข้าว ที่สำคัญปลูกไปแล้วยังไม่ต้องกังวลเรื่องการใช้น้ำ รวมถึงราคาและตลาด เรียกได้ว่าเป็นพืชที่น่าสนใจไม่น้อยเลยทีเดียว